Bite me กัดฉัน ผิดนะครับผมไม่ใช่นะ Bite me นะเขาจะใช้ในกรณีอะไรมาฟังกันได้ครูแซมมักจะเคยเห็นนะว่าเฮ้ยบางครั้งเวลาเจอภาษาอังกฤษเนี่ยเราอาจจะแปลมันตรงๆโดยที่ไม่ได้มองจริงๆว่าความหมายมันคืออะไร สิ่งที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเข้าใจสถานการณ์ในการใช้คำนั้นๆได้อย่างดีนะ จะต้องไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆจริงๆ และฝึกใช้มันบ่อยๆครูแซมมาบอกเลยดีกว่า Bite me เราจะใช้ในเมื่อกรณีที่แบบว่ามีคนมาพูดเรื่องที่ไม่ดีกับเรา หรือเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแย่นะเหมือนเวลาเขามาพูดปุ๊บเรื่องที่เรารู้สึกแย่เช่นว่าเอ๊ะทำไมเธอดูอ้วนจังทำไมเธอดูแบบว่าหน้าตาเธอเป็นแบบนี้ไปโดนอะไรมาอะไรแบบเนี้ยเราใช้คำว่า bite me ได้ เหมือนเป็นการบอกว่าเฮ้ยเธอวอนเรานะพูดอะไรแบบเนี้ยหรือไม่ก็จะบอกว่าเรื่องของเธอแบบอย่ามายุ่งอะไรของเธอเกี่ยวอะไรกับฉันเหมือนแบบว่าเราเหมือนจะจะสื่อว่าแบบหยาบคายอะที่เธอพูดแบบนั้นออกมา ลักษณะจะเป็นว่าเฮ้ยพูดแบบนี้มันหยาบคายพูดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเราใช้เป็นความหมายแนวนี้ได้คงรู้ใช่ไหมครับว่า bite me ไม่ได้แปลว่าให้กัดฉันนะแต่เป็นการบอกในลักษณะของบอกว่าพูดไม่ดีแล้วนะหยาบคายนะแบบมันมันไม่เหมาะสมเลยนะก็เรื่องของเธอแล้วกันอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าพูดแบบนี้กัดฆ่าฉันเลยดีกว่าเข้าใจปะพูดอย่างนี้ฆ่าฉันเลยดีกว่าลักษณะแบบนี้อ่าสิ่งที่จะช่วยให้เราใช้ได้เก่งมากขึ้นในการที่เราฝึกใช้บ่อยๆจะรู้ว่าทำไมต้องใช้คำนี้นะเพราะบางครั้งถ้าเราฟังเป็นภาษาไทยหรือเราฟังเนี้ยเราอาจจะไม่ get ใช่ว่าทำไมต้องพูดแบบนี้นะก็เหมือนคำว่าฆ่าฉันเถอะก็ไม่ได้หมายถึงฆ่าฉันจริงๆแต่หมายถึงว่าพูดแบบเนี้ยมันไม่ถูกมันไม่ถูกหูถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว eat me ล่ะแปลว่ากินฉันไหมก็ผิดเหมือนกันเราก็จะใช้ eat me ในกรณีคล้ายๆกับคำว่า bite me ได้นะแต่ว่าคำว่า bite me เนี่ยมันจะสุภาพมากกว่าใช่ไหม eat คือกินไปเลย กินฉันเถอะพูดอย่างแย่กับฉันเนี่ยฉันรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าบอกว่า bite me มันก็จะกัดฉันเถอะมันจะดู soft ลงใช่ไหมเอาคำพูดนี้ไปประยุกต์ใช้คำว่า bite me กับ eat me เพราะว่าทั้งสองคำนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการพูดที่มันไม่ได้แปลตรงๆตัวนะ แต่ว่าให้เราไปฝึกใช้ได้ในกรณีลักษณะที่มีคนมาพูดไม่ดีกับเรา มาชมพูดถึงรูปร่างหน้าตาหรือพูดให้เราแย่ๆอย่างเงี้ยแล้วอาจจะเป็นคนสนิทแหละเราก็ใช้คำว่า bite me ได้ บอกว่าเรื่องของเธออะไรอย่างเงี้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะวันนี้ครูแซมไปแล้วครับ